บ้านคอยเอโนนกีฮี่มาพ่อแม่เคยเอโนเนาะพี <Superman> ่น um ้องเนาะโอ้นกะคอแดงอีกละคอแดงพี่น้องเลยมื่อนี้กับสีด้แต่นกะคอแดงนี่บ้าพี่น้องหรือว่าสีด้นกอื่นเนาะแล้วนกะคอแดงนี่มาอยู่มื่อนี้นะเก็บไป้งเสบายดีพี่น้องมื่อนี้กับมาพบกับพวกเขาก้าเนาะส่องมีน้อป้าอย่ากินพี่น้องไงเมื่อนี้สาพี่น้องมาใส่กับดักนกเนาะก้าวเลย บดักแต่งเนาะการสำรับเนื้อแม่นฮะก็ได้มาเนาะพี่น้องเนาะกาไปสอยอยู่ตลาดก็ได้มาหลายมือเราบุได้มาใส่พี่น้องเนาะมาหาได้เนื้อเนาะก็ใส่บุได้มาเนี่ก็มาได้เนื้อแล้วก็พาได้มาใส่เนาะก็ถือว่าตุวยดีโยแมนสุดนี่เนาะนี่นุ่มอยู่พี่น้องเนาะนนีเาะพวกเฮากามีอยู่ประมาณสี่สิบปลายเอาหลายเนาะพี่น้องเนื้อมาเนี่เนาะประมาณสิหมานบุบบุมานสิได้บุบบได้ มาลุน้ำมักันในะห้อบยามเนาะไปลุยน้ำกันตอนใส่ใี่เนาะหลังน,น,นี้ก็จะมาใส่วันนี้แล้วที่นนะ้องเนาะเป็นบอนห้วยน้อยสามบขึ้นมาเน,นาะตามเนี่ยมยันเยิ่มเนาะมันจะมีมันสิมีตัวบอบอมีเนาะก็จะใส่นี่เลยย่าหนาวพี่เนาะมันย่านหนิงดีล้กันหนินนนงนนหนาว เย็นเย็นพี่น้องอยู่บ้านเฮาไม่ใช่ถือว่าหนาวไรพี่น้องเลยมันนี่เอาใครละขาดโอไม่ไอ้เนาะไอ้เฮี้ยสองสามเมื่อหลังวูบเมื่อตึ๊บเนาะฝนตกคืนนี้ฝนตกมื่อคืนฝนหนาวแน่พี่น้องแม่นฝนธรรมดาพี่นาะฝนหนาวฝนคล้ายๆแบบฝนน้ำหมอกหมอกเย็นนะนะเป็นฝนลักษณะฝนนะฝนพายุเออ ไปน้อยน้องไปสุดต่อหลังต่อมาก็จะมาใส่กองก่องไม้น้อยนี่เนาะเป็นฟุ้มน้อยนกน่าจะเข้าดีนกก็จะใส่น่าจะเป็นเครื่องทางอะไรเนาะแต่ว่ากระเจ้ากับบวเียวนะเนาะควายเห็นหอยละจะใส่นี่เลยเนกอ๋อวางไว้นี่นะ วันนี้จะได้ข้ามไปใส่ฝักเนื้อใส่กองสุดไทเนะาะก่อน้ลยน่องเนาะใส่ที่นี่วะ หลังนี้จะกลับใหญ่เติอเด้อพี่น้องเด้อมู่สองนี่จะนนอนห้างนี่หนึงได้เตี้ยนหมู่ห้างพี่น้องเลยหมู่ไม่ห้างกับห้างให้หมูอเก่าห้างเนาะประมาณนี้พี่น้องเหี้ยวเฮาไปยังหลายเติบพี่น้องแต่ว่าเฮาจะห้างก่อนเนาะแต่ว่าการยามนี่นะห้อห้างแล้วล่ะจะนั่งพักประมาณชั่วโมงหนึ่งบ่สองชั่วโมงเนาะแล้วก็จะกู้เลยประเดาน่ะ มานี่เด้อพี่น้องเด้ออย่าเอาขอเนญาตพี่น้องห้างเหย้ก็นอและพี่น้องจังลุ่นนำ้ำยบาบัดยามเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้ก็ได้หดเวลายามเลยพี่น้องเด้อเาก็จะยามหลังทางหน้าก็นะอ,อันสบรเมนหลังลที่เถวห้างเนาะแต่ว่า,าห้างซ,ซัดายพี่น้องเลยหลังใดหอดมงยามก็เข้าไปยามพี่น้องทางหน้าแหละเนาะโอ้โหพี่น้องนี่ เรียบร้อยเรียบร้อยพี <S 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 ok> <s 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 ่น้องยึดเด้วยอะไรพี่น้องไงมัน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 พี่น้องเป็นนกป่าจีตัวนี้เพราะว่าจุดนี้เงาห้างป่าใหญ่เลยพี่น้องนะเนี่ยคอแดงว่ะแต่มันเป็นตัวเมียเนาะเป็นตัวเมียพี่น้องเนอะบ่เป็นตัวผัวเนาะนอะตัวผู้คอมันสีแดงแต่ว่าตัวนี้ตัวเมีย์เนาะ มันมัามันมาอยู่พี่น้องไปลุ้นตอบตอบไปพี่น้องข้างไหนเด้อพี่น้องเด้อลุ้นรุนบังลมกันเนาะว่าติดบ่โอ้พี่น้องเห็นอยู่ไกลๆชื่อว่าโบติดเนาะหลังนี้เนาะบอกเข้าเสือบาหลังนี่บอกพี่น้องอยู่กลางเดินเนาะโอ้บอกเข้าเสยบอเข้าเสือบอกเป็นอย่างบอกเป็นอย่างเฮาเฮายังไล่หลังอยู่ เนาะเก็บหลังนี้นะเริ่มกันลุนไปเกาะแล้วมากับบ่อถือเนาหลังนี้เรียบร้อยในบ่อพี่น้องเลยเนี่ยหลังก็ถือเนาะนี่มันมันมีตัวที่พี่น้องเนาะหลังมันมีตัวมันก็ถือเด้เนี่ยนกขดแดงมอเน้องว่าเป็นำห่าวห้างยามใบโพดกับบัวหูเนาะห้างกินร้อยสิบสองหูฝ้ายหนึ่งครึ่งยามละพี่น้องเค้ยพักก็ประมาณชั่วโมงเดียวนี่แหละแล้วก็ยังมีทางไปพี่น้อง เอาได้ Alright, <im itation> ค่อยเก็บไปเนาะพอได้รุ่นได้เบิงได้สมพอได้ปิ๊กน้นองไงต็มสองนี่นะเนาะเห็นบ่พี่น้องหลังนี้บ่ถือและหลังนี้นะหลังใดบ่ถือก็จะค่อยกู้เก็บไปแล้นะวเนาะมีบ้างหลังเนาะการซอยอยูห่หักกินหลังบอกนกน,น้อยแล้วเนานะอือหลังนี้อยุ้งกองสุม่มไพ่เด้อพี่น้องเนดะ้อโอ้โห,โห เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องเห็นบ่ออเห็นเนาะเห็นเนาะเรียกว่าเด้องออกมาอยู่นอกพี่นน <c oughs> พี่น้องไงเข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งพี่น้องใส่ใส่บิดหัวเป็นแบบใดเป็นแบบใดก็เป็นแบบนี้เนาะนี่โอ้ยใส่มิ่งเข้าหัวพี่น้องตัวนี้เป็นนกนกป่าเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่แต้มสามเนาะ ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อวิธีหากินเนาะนารหาอยู่หากกินพี่น้องเ้ยคนก็บอกเข้าใจเนาะว่าเขาไปลิ้นเบาไปทิ่มบมอนเนาะนี่เขาไปกินเนาะไปปิ้งกินเนาะนี่เนาะปิ้งเป็นลาบเฮ้ยสารพัดอาหารเนาะลายแนวพี่น้องเลยอ๋อกินก็เป็นเนาะเนาะเนาะไปทิ่มไปหยังเนาะไ้ใส่เพื่อความมันซื่อนอย่างเลยอย่างนี้นะ ไปกินแท้ๆน,นี่แหละนกนีมนันมาอยู่พี่น้องเลยการหาอยู่หากินแบบบนป่าเนี่ยนะมันกระตองได้หาอยู่หากินแบบนี้เลยพี่น้องเลยนะเข้าไปเป้างหลังนี้นกพี่น้องโอ้พี่น้อง, <c oughs> องลั่นมาถือไว้หลังนี้เป็นนาใดนก <c oughs> <c oughs> นกมาขึ้นข้างหน้า ตะโบถือพี่น้องแหละเป็นกับเฮาน้อยในบทถือพี่น้องเนาะหัดจีบขาดบทถือเฮาน้อยเนาะเน้องจะได้เปลี่ยนแหละตัวน้อยบทถือรุ่นนี้บทถือดีพี่น้องรุ่นนี้เ้านจะเ้านเปล่าพี่น้องรุ่นเบื้งทางไหนนี่หลังเด้อพี่น้องเด้อไหนไะเป็นอะไรถือปโอ้เห็นอยู่ไกลๆถือว่าเรียบร้อยเนาะถือถือถือเนี่ยถือพี่น้อง นากนกขอแดงอีกละวขอดงพี hmm. eh. no. ่น้องเฮ้ยมื่อนี้กับสีด้แต่นกขอแดังที่บ้านน้องหรือว่าสีด้นกอื่นเนี่ยนกเพรานกขอแดงนี่มาอยู่มือนี้นะเก็บไปเนาะพี่น้องเนาะหลังใหญ่นี่จะมาสู้ขาดเนาะพี่น้องเนาะเป็นดังไงหมาดเยอะนกขอแดงนกขอแดงพี่น้องนะหมาดขอดงแดงาเป็นนกขอแดงบานค่อยบุหูเอิ้นเห็นไหมขอดงแดงแล้วก็นกขอแดงประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอนุญาตอดกดพี่น้อง ลุ้นบางหลังกองก่อไม้พี่น้องพี่นาะจะติดปะลุ้นเข้าไปลุ right? entonces, ้นเข้าไปพี่น้องโอ้เห็นอยู่กลางเดินนั้นถือว่าบติดพี่น้องเนาะนกกระห้าปอยะหลายเลยพี่น้องเลยหรือว่าเข้ามาบอยกบอนกับโบฮู้เนาะเนาะเก็บคูพี่น้องนี่เองน้องพี่น้องเนาะสิติดอะ ได้ห่างจากกองนี่แหละนี่โอ้โหหลังนี้ถือว่าเรียบร้อยพี่น้องนี่น้องคนแดงอย่างไรพี่น้องเนาะหลังถือหลังบ่อไปสิ้นแหล่นาะการเซ้อยู่หากินพี่น้องเอ้ยมันโมเมนต์ซื้อเอาตลาดมาใส่นี่นะแล้วแต่โุกไผ่สุกมันไผ่สุกมันมันไผ่มันมันเด้อพี่น้องเด้อบ่นี่ที่ว่าใส่ใส่สวยอยู่ตัวแม่ได้ตัวนี้นะแม่ตัวนี้เนาะบ่พอได้ มันมานเด้อพี่น้องเด้อมานพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเลยหลังนี้กองต้นแปะกันเด้อพี่น้องเด้อได้ห้างเป็นแปะเลยหลังนี้นะโอ้โหนี่เรียบร้อยเหมอเห็นทีโดนเดินเลยไกลๆเลยเนาะนี่ก็ขายพี่น้องเนาะมันมัอยู่อ๋อพี่น้องมันมัเนาะขอได้ปิ้งอะไรเนาะได้ปิ้งได้ลาบพี่น้องเลยแดงแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเมื่อนี้มันเนกะขอแดงเลยแต่ว่าตัวแม่ตัวนี้นะ ตัวแม่ส, bon ส,ส ère, mm ่วนไหลพี่น้องเนาะตัวผ so ู้นี่อยาดได้น้อยพอบดแดงเนาะนี่ตัวแม่นะประมาณนี้เอาอเออกล่องเหลืองนิดนึงคอก็จะบดแดงเนาะกับดักน้อยก็ถือว่าถือบางหลังเนาะส่วนไหลย่างเป่าเนาะกับดักน้อยโอ้มันถืกก่อนแล้วตรงัวมาขนาดก็บถืพี่น้องเนาะไหมงวงแล้วหยับเบิร์ดงวงดีเฮ้าบันถืกก่อนละขนาดก็มันถืกตีนงัวก่อนรูได้กินแล้วเนาะ นกมาก่อนนี่จะนกมาก่อนเนาะเอาเอาพอได้ปิ้งพอได้ปิ้งจอบเข้าไปจอบเข้าไปพี oh, ่น้องบ่อถือบ่อถือพี่น้องนีนี่พี่น้องเลยนี่เขาคือเก่าเห่าเกายอ่คือเก่าเห่าเก็ได้บางหลังถือบางหลังถือหลังบ่อโอ้ครับเรียบร้อยรุ่นเบิ้งรุ่นเบิ้งพี่น้อง

โอ้เจ็บลอยเรียบร้อยเล็บบด้ลปิงโดนเลยพี่น้องเอ้ยเหยาดวงเหยดวงขักเ่ยดวงเนาะเจาันเนี่ยดวงนี่นบ่บอกบอกมนดวงไม้มันมักรจอนเองเนาะเนี่ยดวงกับตัวนกเนาะมันมักโอ้ตัวนกนี่ลักดีสุดตัวนี้นะเนาะลักนกดีเด้มันถือนกก่อนมันมาเห็นมันลักละอันนี้ยังบ่ทันถือนกพอที่ไม่เห็นเหย่เนี่เพิ่นกกินเนาะมันมานอยู่เด้อเห็นบ่ตัวนี้เลยตัวตุ้ยตัวจอนอันนี้มันมันเหยียอยู่เนาะปิงก็ถือว่า โอ้สุดยอดเด้เดี๋ยวขับเข้าย้อนพี่น้องเนาะขอได้ขับเข้าได้หน่นะเด้อเนาะได้อยู่ได้อยู่นอนนอนมาเหีอยู่สิบสิบบุตรเนาะเหี่ยวเอาก็ยังบุตรได้พี่น้องเลยได้ละเล็กยังเล็กยังน้อยเนาะประมาณสิบหมดแล้วเนาะห้าหกหลังนี่แหละหกจ็ดหลังเนาะพี่น้องเนาะลุ้นๆน้ำกันไปเบื้องเด้อพี่น้องเด้อสิมานี่บ่เอาอนุญาตเก็บก่อนลุ้นเบื้องลุ้นเบื้องพี่น้องหลังนี้แขมห้วยเด้อหลังนี้แขมห้วยหลังนี้แขมห้วยพี่น้องคือหลังนี้สองหลังเย็น ยี่เดจอนพี่น้องเนาะโอ้โหสองหลังเรียนเลยพี่น้องเน่เห็นบ่อนาะโคแดงอีกแล้วเหล่านี้เฮ้ยนี่ยเนี่ยหมันสุดยอดหมันสุดยอดมันโอ้ยอยรุ่มพุนโบได้พี่น้องเลยเปิดว่าสีโบได้และหมอดจีกันยังหมันอยู่บอกพี่น้องโคแดงเป็นตัวผู้ตัวผู้พี่น้องเนาะโคแดงทือว่าพอได้ปิ้งได้หยั่างอะไรพี่น้องพี่น้องเนาะได้ปิ้งพอได้ปิ้งคันมันนะคันนคันมันพอได้กินคือว่าสิโบได้แล้วอยู่รุ่มพุน

พีชอยู่คือเก่ามาทำงานว่าแต่วันนี้งานในหน่งดีอยูหลังเน่งอยู่บบมีสัตว์มันาช่วยสู้หรอเน่งดีๆเลยว้ากูกับบ้านเนาะพี่น้องเนาะรุ่นอีกรุ่นอีกพี่น้องเป็นอะไรสิติดบอกทางก้าซ้ายมือเด้อพี่น้องเด้อบังกวาไม้นิดหนึ่งก้อนกวาไม้ใหญ่เลยเป็นอะไร นั <át stars> ่นแยบร้อยเรียนี่นี่พี่น้องเอานกขี้เงินี้วยพี่น้กสีเขี้ยนี่นะน้องบ้านคอยเอ็นนกจีเ้๊นะพ่อแม่เคยเอือนาะจี๊จี่จี่จี๊ธรรมทานงเนกโดยดำๆขาวๆนาะพี่น้องเนาะดำๆไอ้ขาวเน้องนกก็พอได้ปิ้งดูพี่น้องเนาะมันมันอยู่เท่าทึงนี่ก็พอมันมันอยู่ อ่านี่ยอดเก็บพี่น้องรู้นำกันไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะงอยเหนื่อยเนี่ยเนี่งเนาะดำดำแม่นโบพี่น้องโอ้โหแม่นแม่นละบ่แม่นละบ่เอาเอานกพิเรออันนี้น่ะนกป่าตัวนี้น่ะป่านกโด่งนกเนาะสุดยอดเลยพี่น้อง ตัวเ yes, นื้เด้อเนื้อก็นกขอแดงเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะนกขอดังนี่มัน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 ้องอกระพอได้ปิ้งกระพอได้ปิ้งพี่น้องเมียวพี่น้องเนาะหม่ก็เป็นประมาณนี้เนาะต่างนี้นะห้างตัวนี้สิเป็นบวชเด้อพี่น้องเนาะก็ห้างใส่เครื่องบวชเลยถือว่าโอเคเรียบร้อยมาเลยเสียงเนาะเด้๋พี่น้องเด้อเขาญาติเก็บก่อนเนาะน้อยไปสรุปเบื้องพี่น้องผลงานพี่น้อง เห็นบ่ะการมาใส่กับดักนกมาเนี่กะได้อยู่ก็ตัวสิบตัวเนาะพี่น้องเนาะ่็มันก็นกกระบาดหลายๆขนเสื้อเนี่ยเพราะว่า,เ,าเสื้อมันก็มีบางจุดเนาะจุดนกอยู่จุดนกบ่อยอยู่เสื้อมั่วไปนี่ยนะเขาบ,บูนกอยู่ในป่าพี่น้องเนาะก็จะมีบอลน,นกอยู่หรืบอลนกบ่อยอยู่เดินไปแหละน้องเนาะถือว่าออกเพจใหมน่นี้นี่นยังไข่เนาะ ใหม่หมต,หมตัวนี้ใหม่ตัวนี้ล่องขึ้นมานี่เกี่ยวมานี่ก็พอถืกหยุกเนาะแล้วไม่ตัวนึงพริกภูบนึงแดงขึง้นไปรูมมันบวได้ที่น้องเนาะแนวสาปลายกับหลังได้นกโยสองตัวมันก็เลยบวได้หลายเนาะใหม่ร่มบมมีมนกพอใหม่ลองนี่มาน,นี่พอได้พอได้เห็นนำ้ำตสามชี่หลักก็ถืกหลังนึงสองสามหลังก็ถืกเทื่ยก็ถืถกถเดียนมานี่เนาะ เอาพี่น้องพี่อ่อยมากด้านนี้นะเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเด้อเด้อเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เนาะน้องอ้าขอขอบใจ